One,
นะฮะ
three.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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  นะฮะวันนี้มาอยู่กับผมก้ง RKT Channel นะก็ วันนี้มาอยู่กับเกม MTA นะฮะ MTA เซิร์ฟ
เป็นไร
Divergent นะฮะเปิดเป็น DM ก็
มันรู้เลย
ประมาณว่ามาโปรโมทเซิร์ฟแล้วนะก็มีคนเฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้ย
ก็มีคนสงสัยผมหลายคนนะฮะมีคนมาถามผมหลายคนว่าDM คืออะไร SV คืออะไรนะฮะก็ขอแก้ข้อสงสัยของน้องๆไปด้วยนะฮะ DM ก็คือ Deathmatch นั่นเองนะใช่เป็นแบบ PVP นั่นเองเท่าที่รู้จักนะ SV ย่อมาจาก Survivor Survival นะฮะเป็นการเอาชีวิตรอดนะฮะ
และ SM อ่ะ
SM ก็สมายทุย
ทำเหนือเว้ย
นะฮะเวลาอันนี้คือระบบในเกมนะฮะกดเลขหนึ่งจะเป็นร้านค้าปืน
บอกว่าไม่โง่มาก
อาหาร เออคุณไม่โง่บางคนโง่นะเราเล่นเราเล่นนะก็มีปีกมีกระเป๋ายาเต็นท์อะไรบางอย่างเอ้ยไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
มีปีกนี่คือนกนะ
เออเอ้ยไม่เกี่ยวกันแล้ว นะฮะกดเลขสองจะเป็นการซื้อ skin มี skin พวกแบบใช่จากเกมต่างๆ skin อนิเมะ skin รวม
แต่ skin ก็ไม่สมบูรณ์ท่านรอซุปเปอร์แมนมา
เออ ครับ
เอารถถังคว่ำรถถังคว่ำ
เออ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น skin ประจำเซิร์ฟนะฮะ เอออันนี้ skin แก๊งอันนี้ skin อะไรไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณ ต่อมต้อมนะฮะมาอยู่กับต่อมต้อมแล้วก็นนท์นะฮะแล้วก็ไอ้นี่ใครวะ
ไอ้นี่ มอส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 
อันนี้คุณมอสนะฮะ
ตาดอกนะฮะ ใส่คิ้วทาดอก
นะฮะก็ คนเล่นตอนนี้ 13 คน
ครับอยู่ในผับครับมายืนได้ไง
มาคุยกันต่อเลยนะฮะแล้วเลข3เวลากดเลข3จะเป็นการ
เปลี่ยน
ทักษะการป้องกันตัวใช่ สมมุติเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคาราเต้ให้ดู
อย่างเงี้ย ต่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต่อยอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะสมมุติเวลาต่อยกดคลิกขวาค้างไว้แล้วก็กด F นะฮะ F F นี่อย่างนี้มันจะเตะเตะเตะอย่างนี้เตะอย่างนี้เตะอย่างนี้นะฮะเตะอย่างนี้
ไปวิ่งไปแล้วกดเอมัน
เตะอย่างนี้
เตะแล้ว
ก็จะ
ใช่อุ้ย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 
อุ้ย
นะฮะก็กดเลข4จะเป็น
หยุดคือการ
หน้ากาก หน้ากาก มีเลือกใช้สี กดใช้นี่นะฮะเป็นหน้ากาก ลมหน้ากากนะฮะกดเลข5จะเป็นไฟใต้ท้องรถ F6 F7 ไม่มีแล้วเหลือที่ F5 อาจจะ นะฮะ F1 จะเป็นรายชื่อแก๊งF3 F3 จะเป็นแบบรถที่เรามีอยู่อะนะ F4 ก็เป็นซื้อรถ
F
บางคนสงสัย
F 5นี่เรียกให้
ใช่ใช่บางคนสงสัยนะฮะว่าเลข1 2 3นี่คืออะไรฮะก็เป็นแบบเวลาเราซื้อรถมาเราจะให้มันไปอยู่ช่องไหนนั่นเอง อย่างเช่นผมจะซื้อไบค์นะฮะปุ๊บกดไปช่องที่1อันนี้ก็กดคันที่1ปุ๊บ นะฮะจักรยาน อุ้ยรถใครเอาออกหน่อยแหลกเว้ย นะฮะ แหลกแหลกแหลก
แหละกูโดนเตะเลย
นะอันนี้คือเก็บรถ F6 เป็นเป้าสไนอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันฮะ อันนี้เป็นท่าเต้น หรือว่าท่าทางต่างๆ
เฮ้ยบอกอันนี้หรือยัง F5 ยัง
F7 นะฮะ F7 เป็นท่าทางต่างๆนะฮะอย่างเช่น
F5 เข้าไปการ20 ล้านห้า
F5 เป็นแท็กซี่ลืมฮะเนี่ยฮะสมมุติจะไปไหนลอสซันโตสนะ
หาคนทั้งชาติครับกว่าจะขึ้นได้
กดไปเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเหมือนกันนะ F8 เป็นดูข้อความเก่าๆข้อความต่างๆนะฮะ ก็
สามารถก๊อปได้ด้วย
ใช่ F10 เป็นข้อมูลของเซิร์ฟการเติมเงิน อะไรต่างๆพวกนี้นะไม่มีอะไรมาก
ไม่ต้องลองหน่อยดิคุยมันจะบั๊กอยู่ไหม
ก็บางคนสงสัยนะ
มาซื้อ
พี่สร้างแก๊งยังไงอะมาเดี๋ยวผมจะแก้ข้อสงสัยให้ทับนะฮะ T กด T C R E A T E G R O U P นะฮะแล้วก็ spacebar 1ครั้งต่อด้วยชื่อแก๊งนะฮะสมมุติผมตั้งชื่อแก๊งว่า RKT นะฮะ Enter ไป
ดีคูณสอง
นะฮะ
ดีคูณ
F2 นี่เวลากด F2 เราก็
อู้อู้อู้
ได้แก๊งมาแล้วเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามารถใส่โค้ดสีได้
ใช่สามารถใส่โค้ดสีได้พวกนี้มาฮะก็ <laughs> เอาไงต่อดีวะ เออ ก็
ปิดเพลงไงเฮ้ยปิดเพลงไง
ก็ ก็ เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองปืนกันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นแอดมิน system ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะฮะ ผมจะลองปืน นะฮะ
เอ้ยเอา
นะฮะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย